ปัญหาสารเสพติด เป็นปัญหาใหญ่ที่นำมาซึ่งปัญหาอื่นอีกมากมาย ทั้งในแง่สังคม เช่นการก่ออาชญากรรม ปล้น จี้ หรือแม้แต่ปัญหาส่วนบุคคล ในด้านสุขภาพกายและสุขภาพจิต เช่น ปัญหาทางจิต ปัญหาด้านสุขภาพ หรือปัญหาด้านเศรษฐกิจ สารเสพติด หมายถึงสารใดๆก็ตาม เมื่อนำเข้าสู่ร่างกายโดยวิธีใดก็ตามแล้ว ออกฤทธิ์ต่อร่างกาย จิตใจ หากใช้สารนั้นๆเป็นประจำ จะเกิดผลดังต่อไปนี้ หนึ่ง เกิดอาการดื้อยา สอง เกิดอาการขาดยา สาม พยายามทุกวิถีทางในการนำสารนั้นมาใช้ให้ได้ และ สี่ เกิดอันตรายต่อตนเอง ครอบครัว ผู้อื่น และสังคม โดยเราสามารถจำแนกประเภทสารเสพติดตามการออกฤทธิ์ได้ดังนี้ หนึ่ง ประเภทกดประสาท สอง ประเภทกระตุ้นประสาท สาม ประเภทหลอนประสาท และ สี่ ประเภทผสมผสาน สาเหตุในการใช้สารเสพติดมีหลากหลายสาเหตุด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นความคึกคะนองของช่วงวัย เพื่อนชักชวน เกิดปัญหาความรัก มีปัญหาส่วนตัว ได้รับความกดดันต่างๆในชีวิต แต่สิ่งที่น่าวิตกกังวลคือ ผู้ใช้สารเสพติดในปัจจุบันนั้น มีแนวโน้มที่จะอายุน้อยลงเรื่อยๆ ในช่วงเริ่มต้นของการใช้สารเสพติดนั้น ผู้ใช้อาจจะยังไม่มีภาวะเสพติด แต่หากใช้กันต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน ฤทธิ์ของยานั้นจะทำให้เกิดภาวะเสพติดขึ้น โดยปกติสมองของคนเราจะมีสมองส่วนคิด ซึ่งมีหน้าที่ในการควบคุมสมองส่วนอยาก โดยคิดโดยสติปัญญาและความมีเหตุผล แต่เมื่อใช้สารเสพติดเป็นระยะเวลานาน จะเกิดภาวะสมองติดยา สมองส่วนอยากจะดื้อต่อสิ่งเร้า ไวต่อสารเสพติด และจะทำให้มีอำนาจเหนือสมองส่วนคิด ทำให้การตัดสินใจแย่ลง ขาดความยับยั้งชั่งใจ โดยสารเสพติดนั้น เมื่อเสพเป็นระยะเวลานาน จะก่อให้เกิดอาการเสพติด และเกิดผลเสียต่อทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต และเมื่อมีการหยุดใช้สารเสพติดจะเกิดอาการถอนพิษ ซึ่งจะแตกต่างกันไปแล้วแต่แต่ละชนิดของสารเสพติด โดยสารเสพติดที่จะยกตัวอย่างมีดังต่อไปนี้ สุรา บุหรี่ แอมเฟตามีน กัญชา ฝิ่น เฮโรอีน ยานอนหลับ และเคนมผง สุรา อาการของผู้ที่เสพติดสุรานั้น จะสูญเสียความจำในช่วงขณะที่ดื่ม ส่งผลต่อการทรงตัวทำให้ไม่สามารถยืนหรือทรงตัวได้ อาจมีเลือดออกในทางเดินอาหาร อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย และหากเสพเป็นระยะเวลานาน อาจส่งผลต่อสุขภาพกายในระยะยาว อาการถอนพิษของสุรา เมื่อหยุดดื่มทันที จะมีอาการมือสั่น หงุดหงิด ปวดศีรษะ เหงื่อออก ชีพจรเต้นเร็ว ความดันโลหิตสูง สับสน กระสับกระส่าย บางรายอาจเกิดอาการชักในช่วง เจ็ดถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากหยุดดื่ม บุหรี่ อาการเสพติดนิโคตินจากการสูบบุหรี่ เมื่อสูบบุหรี่ สารนิโคตินจะดูดซึมเข้าสู่กระแสโลหิตอย่างรวดเร็ว และส่งผ่านไปยังสมอง ทำให้ผู้สูบรู้สึกผ่อนคลาย และลดความวิตกกังวล แต่นั่นก็เป็นเพียงผลระยะสั้นเท่านั้น เพราะเมื่อระดับนิโคตินลดลง อารมณ์ทางบวกนั้นจะหายไป ส่งผลให้ผู้สูบหากต้องการความสบายอีกก็ต้องสูบอีกจนกลายเป็นการเสพติดในที่สุด และเมื่อสูบบุหรี่ในระยะยาว อาจส่งผลต่อปอดและระบบทางเดินหายใจของผู้สูบได้ อาการถอนพิษนิโคติน เมื่อหยุดสูบ จะมีอาการวิตกกังวล กระวนกระวาย หงุดหงิด อารมณ์เสียง่าย สมาธิลดลง นอนไม่หลับ ปวดศีรษะ และเหงื่อออก แอมเฟตามีน อาการของผู้ที่เสพแอมเฟตามีน จะมีอาการเบื่ออาหาร พูดมาก ตื่นเต้นง่าย ความดันโลหิตสูง หัวใจเต้นเร็ว รูม่านตาเบิกกว้าง ไม่รู้สึกง่วง มีอารมณ์หงุดหงิดและฉุนเฉียวง่าย เมื่อเสพแอมเฟตามีนในระยะเวลานาน อาจส่งผลต่อสุขภาพจิต ทำให้เกิดอาการทางจิตชั่วคราว หรืออาการทางจิตถาวรได้ อาการถอนพิษแอมเฟตามีน เมื่อหยุดเสพ จะมีอาการหิวบ่อย กินจุ กระวนกระวาย อ่อนเพลีย ง่วงนอนหรือนอนเป็นเวลานาน จิตใจหดหู่ บางรายอาจมีอาการขนาดต้องการฆ่าตัวตายหรือทำร้ายตนเอง กัญชา อาการของผู้ที่เสพติดกัญชา จะมีอาการร่าเริง ช่างพูด หัวเราะง่าย หัวใจเต้นเร็ว ตื่นเต้นง่าย ต่อมาจะมีอาการง่วงนอน ซึม เห็นภาพหลอน เกิดอาการหูแว่ว วิตกกังวล หวาดระแวง หากเสพเป็นระยะเวลานาน อาจทำให้เกิดอาการทางจิต อย่างเช่น หูแว่ว หลงผิด ประสาทหลอน ถาวรได้ อาการถอนพิษกัญชา เมื่อหยุดเสพ จะมีอาการรู้สึกร้อนๆหนาวๆ เหงื่อแตก น้ำมูกไหล ท้องเสีย สะอึก เบื่ออาหาร ฝิ่น อาการของผู้ที่เสพติดฝิ่น จะมีอาการจิตใจเลื่อนลอย ซึม ง่วง พูดจาวกวน การตัดสินใจเชื่องช้า อารมณ์แปรปรวน และมีปัญหาเรื่องความจำ เมื่อหยุดเสพจะมีอาการถอนพิษดังต่อไปนี้ หงุดหงิด ฉุนเฉียวง่าย อ่อนเพลียไม่มีแรง น้ำมูกน้ำตาไหล ม่านตาขยาย ปวดตามกล้ามเนื้อตามกระดูก ปวดบิดในท้องอย่างรุนแรง อาเจียน หายใจลำบาก อาจชักและหมดสติได้ เฮโรอีน อาการของผู้เสพติดเฮโรอีน จะทำให้เกิดอาการมึนงง เซื่องซึม ไม่สนใจสิ่งต่างๆรอบตัว บางรายอาจเกิดอาการคลื่นไส้ อาเจียน ตาลาย หากใช้ยาเกินขนาด หัวใจอาจหยุดทำงานและถึงแก่ชีวิตได้ทันที เมื่อหยุดเสพจะเกิดอาการถอนพิษเฮโรอีนดังต่อไปนี้ น้ำมูกไหล น้ำตาไหล หงุดหงิด กระวนกระวาย ปวดเจ็บตามกล้ามเนื้อตามกระดูก ปวดท้องอย่างรุนแรง หรือถ่ายเป็นเลือด นอนไม่หลับ บางรายอาจมีอาการเพ้อคลั่ง ชัก หมดสติ หรืออาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ ยานอนหลับ อาการเสพติดยานอนหลับ เนื่องจากยานอนหลับออกฤทธิ์คลายความกังวล ระงับประสาท ทำให้หลับ คลายกล้ามเนื้อ และช่วยยับยั้งอาการชัก แต่ผลข้างเคียงของการใช้ยานอนหลับในปริมาณมาก จะทำให้เซื่องซึม สับสน อ่อนเพลีย พูดไม่ชัด เดินโซเซ เคลื่อนไหวช้า หรืออาจกดการหายใจและทำให้ผู้ป่วยหยุดหายใจได้ โดยหากใช้เป็นระยะเวลานานจะเกิดอาการดื้อยาและติดยาได้ เมื่อหยุดใช้จะมีอาการขาดยาอย่างรุนแรง อาจทำให้เกิดอาการชัก และหากใช้ร่วมกับแอลกอฮอล์จะเสริมฤทธิ์ในการกดการหายใจ ทำให้เสียชีวิตได้ เคนมผง ยาเคนมผง เป็นการผสมสารเสพติดอื่นๆ ที่มีฤทธิ์รุนแรง รวมทั้งผสมยานอนหลับ โดยผสมกันในลักษณะบดละเอียดคล้ายนมผงก่อนนำมาเสพ ซึ่งการเสพยาเคนมผงนี้ เสี่ยงที่จะทำให้หยุดหายใจและเสียชีวิตเมื่อร่างกายได้รับมากเกินขนาด อาการเมื่อเสพเคนมผง จะเกิดอาการประสาทหลอนรุนแรง สลึมสลือ มึนเมา ปากเขียวคล้ำ เลือดออกทางจมูก อาจร้ายแรงถึงขั้นหยุดหายใจ หากเสพเกินขนาดมากๆ หรือเสพร่วมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อย่างไรก็ดี เนื่องจากสารเสพติดนั้นมีโทษมหันต์ต่อทั้งร่างกาย จิตใจ และสังคม การป้องกันตนเองและคนรอบข้าง รวมไปถึงสังคม ไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด จึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด อย่างไรก็ตาม หากพบว่าบุคคลใกล้ตัวมีการใช้สารเสพติด หรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด คนใกล้ชิดต้องพูดคุยด้วยความใจเย็น หากไม่แน่ใจว่าควรจะสื่อสาร หรือพูดคุยกับบุคคลที่ใช้สารเสพติดอย่างไร ควรปรึกษาแพทย์ เจ้าหน้าที่ของสถานบำบัด เพื่อหาวิธีพูดคุยสื่อสารกันอย่างเข้าใจ เพื่อโน้มน้าวให้คนใกล้ตัวเหล่านั้น เข้าสู่กระบวนการบำบัดต่อไป